ขนาดมันน่าจะเท่ากันนะ
ซีเรียสเรื่องสีไหมล่ะ
ไม่ถามปะ
260 45 720 900ค่ะ ของหนู 440
ไม่เป็นไรถ้าผมเป็นไรไปฝากดูแลของผมด้วย
กลัวตากล้องอาจจะเป็นอะไรก่อน ก็จะมีถุงขยะแล้วก็ จะมีพวกน้ำยาแล้วก็สบู่
หนูเป็นตัวแทนจาก โครงการมหาลัยสะอาดด้วยมือเราทีนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะพอจะสะดวกไหมคะ
ได้จ้ะ
คือว่าหนูจะ ข้อแรกนะคะคือปัญหาเกี่ยวกับขยะเนี่ยมีบ้างไหมคะระหว่างที่คุณป้าทำงานอยู่
มีจ้ะ
มียังไงบ้างคะลองขอความคิดเห็นค่ะขอความคิดเห็นเล็กน้อย
คือขยะ บางครั้งขยะที่แบบ แยกไม่หมดอะอย่างแก้วที่ว่าเอาไปทำปุ๋ยได้ก็เอามาใส่รวมกันในขยะที่ว่าต้องไป เผาอะ ถ้าแยกได้หมดมันก็จะแบบ ลดได้ ใช่ไหมอย่างขยะพวก อะไรนะชานอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพวกกระดาษก็คือพวกแก้วชานอ้อยจะมีพวก่เขาเรียกอะไรนะขยะอย่างอื่นมาปนถูกไหมคะ
ใช ใช่
อ๋อโอเคค่ะแล้วทีนี้ข้อสองเนี่ยคิดว่าที่ทิ้งขยะตรงเนี้ยเหมาะสมไหมคะ
มันไม่เหมาะสมเพราะมันเป็นอยู่ใกล้โรงอาหาร
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วก็ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ ไอ้นี่ ขยะในมหาลัยบ้างคะเพราะว่า
แต่ละวันมันเยอะไหมคะ
เยอะจ้ะ
แล้ว ส่วนมากทุกวันใครเป็นคนแบบเอาไปทิ้งคะที่หนูเห็นมันจะมีแบบอยู่ตรงนี้ทุกวันเลย
แม่บ้านต้องทิ้งให้จ้ะ หนูบางครั้งน้องๆก็หิ้วกันมาจากหอแทนที่จะเอาไปทิ้งที่ ถังขยะด้านหลังก็หิ้วกันมาให้แม่บ้าน แม่บ้านก็จะต้องมาเก็บ ทิ้ง
ทีนี้ข้อสุดท้ายค่ะคือว่าเอ้ยไม่ใช่คือว่าสภาพแวดล้อมในมหาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะโดยรวมรอบ
เพราะว่าก็โอเคนะ
ๆอ๋อยังมีความแบบสะอาดยังไม่ได้สกปรกมาก
ใช่ ใช่
แต่ว่ามันก็ คุณป้าก็หน้าที่มันก็จะหนักใช่ไหมเพราะว่าต้องเอาขยะไปทิ้ง
ใช่ถ้าน้องๆแค่ ตรงนี้ก็คือว่าอย่างเช่นน้องนั่งกินตรงนี้แล้วมาทิ้งตรงนี้มันก็โอเค แต่ขยะที่ว่าน้องๆหิ้วมาจากหอ เอามาทิ้งตรงนี้ป้าก็จะต้องย้ายจากตรงนี้ไปทิ้งข้างหลังหอ
แล้วป้าอยากมีแบบข้อเสนอแนะอะไรไหมคะแบบว่า เกี่ยวกับขยะ
ป้าก็ขอแค่ว่าขยะที่ว่าบนห้องให้น้องๆเอาไปทิ้งกันด้านหลังที่ถังขยะ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะคุณป้า
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นไอ้นี่น้ำใจเล็กน้อยค่ะแบบเพราะว่า
ของใช้เล็กน้อยค่ะ
จ้าจ้าขอบใจจ้า
ให้คุณป้าค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ SU Cafe นะคะค่ะ
เก็บขยะดีกว่า อุ้ยขยะทิ้งเลย กลัวงูมากเลย
โอ้
มีแมสด้วย เก็บเสร็จอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ
ไม่ทราบทุกคนเห็นไหมไม่ทราบว่านี่คือขยะหรือเปล่าคะ
เราจะขโมยขยะเขา
กำลังจะไปตึกบริหาร ปกตินั่งรถราง วันนี้เลยเดินเอาเพราะว่าจะได้เจอขยะ เปิดมาก็เจอเลย เจอน้ำอีกแล้ว